Devatā catuhetūhi cavanti devalokato. Puññāhārāyukopehi kātabbohi puñña uccayo. Puññaṃ sukhanāmaṃ hoti, sukho puññassa uccayo. เทวดาย่อมจุติจากสวรรค์ด้วยเหตุ 4 ประการคือ 1. บุญยขัย คือความหมดบุญเพราะทำบุญมาน้อย 2. อาหารขัย คือความหมดอาหาร เพราะติดสุขในสวรรค์จนหลง 3. อายุขัย คือความหมดอายุ เพราะทำบุญมามากแล้วได้เลื่อนขึ้นไปชั้นสูงๆ 4. โกปขัย คือความหมดเพราะริษยาเทวดาอื่น ดังนั้นบุคคลจึงควรทำการสั่งสมบุญ เพราะบุญนั้นเป็นชื่อแห่งความสุข และเพราะการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้